คาดตัดไปที่บาดเนี่ยเอ้า <laughs> เฮ็ดไปที่เด้อ มือแรกไอ้นี่มือแรกของปีกา อันนั่นไปเลย ขาดเปลี่ยนบ่
เน่งนะแม่
หน้าตาช่ำ
ยาวคือ ยาวสิ เออ
เปิดภาพเปิดคลิปออกมาเมื่อนี้ก็ได้เวลาเวลาแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะ กำลังกะเกียม หว่านก้า หว่าน เข้าหน้าปีเฮาปีนี้ก็เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เพื่อลงมาแต่เฮือนใหญ่เนาะ แมงเตอร์หากันลงมา กลับไปผูกแขนเขาแน่เมื่อนี้ก็ ลงมาพอไอเตอร์จนคาดแล้วให้นึงโอ้ แต่เศร้าอีดีอันนี้เนาะทั้งไทยทั้งคาดจนแล้ว ลูกชายก็มานั่งเฝ้าอยู่โดยลูก มียังลอย ใช่พญานาคบ่จักลูก ใช่ โอ้ยมานั่งเฝ้าอีพ่ออีบ่นี่ ฮะบุญตะน้ำบ่บกปะเนาะ กลับทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้เนาะเป็นเวลาเวลาหกโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย โดย หกโมงครึ่งเฮ็ดได้ดูเฮ็ดได้เฮ็ดได้งามๆนะเฮ็ดเบิ่งดูหาเฮ็ดเป็นบ่ เฮ็ดสบายดีงามเฮ็ดเบิ่งดู บ่บ่เฮ็ดอยู่หั่นแล้วเบิ่งอ่ะโดยสบายดีป้าลุงเนาะมาพบมาพ่อกับไอ้ตาคือเก่า นี่ เก็บขึ้นแม่ลูกเอาเข็มชวนมาให้แม่เด้อแม่ชวนให้นี่ก็เกือบบกพี่น้องเอ้ย สิได้บ้านหรือบ่ได้ให้นี่จักเพิ่นสิไปไทยให้หรือบ่เพราะว่ามื้อนี้ก็มีงานเพื่อนดีแน่เนาะงานส่งสการแน่ หาย่านเพิ่นคาดเพิ่นไทยให้แดบคอยเตอร์ก็ สิไปตามเบิ่งไปเพื่อนดีแมงเตอร์กับพุ่นแหละงานช่วง บายบายผู้ใดสิได้บ้านเนาะเพราะว่าเฮาหว่านไว้แล้วมันมิดข้าวมันสิจมลงดินแล้วมันลกยากพี่น้องมันโปด
แต่ถ้าเราอยากแบ่งกัน
เลย พุ่นผู้สิช่วยกะ โอ้หัวซี่ขยะอยู่
ไป
โอ้ย ไปได้ไปฐานะนี่พอนะ
ไปแล้วไม่เอา
เฮ้ยมาเบิ่งแม่ชวนโปะคณะนี่ก่อนซะ
แม่แม่ชวนก็นี่แม่
ฮะ เออหว่านกล้าได้ลูกเอ้ยเตรียมแล้วนี่
ตอนนี้
มื้อนี้แหละแต่ช่วงพูดแหละเฮาให้ดินอันนั้นก่อนดินสมัดก่อนเนาะ ถ้ามันดินมันบ่สมัดเนี่ยมันสิ
ไปโรงเรียนแน่
เม็ดข้าวมันสิจมลงไปแล้วเฮาลกแล้วมันสิโปดพี่น้องเอ้ยขี้ดินมันสิขึ้นมาหลายเนาะ
บ่ได้ไปโรงเรียนแน่ บ่ได้ไปโรงเรียนแน่
บ่ได้ไปโรงเรียนเด้อมื้อนี้กับมื้อวัน อาทิตย์ดุ เนาะโอ้ยน่ะให้นี่ก็ยังอยู่
บ่ได้ แต่บ่ได้ไปที่เด้เด้เด้
โอ้ย เบิ่งแม่ชวนโปะคณะนี่ก่อนเพราะได้ให้รถไถเที่ยวขึ้นนี่ได้นี่มันบ่ลมไหมนี่รถไถบ่ลมได้คณะน้อยซ้ำน่ะ อ่ะลูกอ่ะมา จับกล้องให้แม่เนี่ยย่าดอกซะอย่าไปตะ เออ อยู่ใกล้เฮือนนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้บ้านใกล้เฮือนนี่แหละเดิน อันนี้เฮานี่แหละโดย อ๋อมีแต่ขวดอันนี้ยังบ่แล้ว สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย โปะขนาด โปะให้มันใหญ่แน่ ใช้ไม่ได้ใช้หน้าเธอก่อน เออถึงหน้าโรคเต็มเบิด เออ นั่งใกล้เบิดเลย โดนโดนหายหน้าเลยลูก เออเออเออ มาใกล้เริ่มถึกโดนอีกแล้วค่ะเต็มหนาได้นี่
พ่ออยากถ่ายยังอ่ะ
แค่แต่ไม่จับลูกชิ้นแน่เนาะจับตีนคน ไปขายหน้าให้พ่อได้เตอร์
พ่อพ่อไทยหน้าอยู่ห้องกัน
เอาไป ไปเตอร์ไปเอาไป เตอร์
ฮะ
เห็นที่ว่าดอก
เห็น เห็นแต่อยู่ไกล
คือว่าอีแต่ตัว จะไปแม่ถึงไหนเนี่ยค่ะ
เห็น
ไปไหม อันแม่แม่มาแต่ลองนะแม่ได้น้ำเขียวไปเอามาให้น้องกินน้ำปั่นกันไปเถอะ
อยู่ไส
น้ำตู้ช่องพิษ ไปหาไม้มามอบได้เลย มอบตะกร้าไว้ก่อน ไปกับมาใกล้อีกแล้วพ่อแล้ว เออเดี๋ยวก็ปันกันลงไป เอามาแม่ปันให้มา น้ำใช้ เออเอามาปั่นน้องนะแม่ลูก
เอาสิ
เออ ฮ้อนไปเศร้าแท้ ตกแจ้งเนาะ อันไหนไงก่อน นายพักบ่งเฮียได้เธอมีนายครับ อ่ะอ่อนแท้ นุ่งเสื้อแขนยาว โอ้พอให้รถไถเที่ยวได้พี่น้อง โอ้ มันเป็นคันใหญ่แน่มันน้อยเพิ่น อ้าวต่อ อ่อนไปเช้าแฮะ เดี๋ยวไปหาไม้มาหมอบตะกร้าก่อนเนาะ หมอบไปให้มันเพียงกัน อย่างนั้น ให้มันดินสามารถได้จังหวาน โอ้ย เมื่อยเฮ็ดซ้ำนี่ก็เมื่อยเลย เอาน้ำมาเนี่ยลูกน้ำให้ไว้ให้พ่อกินนะ ผู้ช่วยก็ยังบ่มาอยู่ <laughs> เคยลากันไปเหนือสี่หาคืนแต่ยังบ่มาพี่น้องเอ้ยตัวช่วยลูกจอยก็ได้ เฮ็ดถ่าแล้ว สองให้ให้นี่ก็ว่านบ่ให้นี่เนาะว่านจอมเอาเขาห้าบริเซ่เด้ เขานั่นเซ่แล้วได้สองคืนสองมื้อแหละ ไปไปหาไม้ก่อนพี่น้องไปหาไม้หาเสือกมาบ้านก่อนใช่ดุเอ้ยอันนี้บ่แม่ได้มาแต่ดองมาฝากนะ อ๋อไปผูกแขนเพื่อนพี่น้องเลยได้น้ำอันนี้มาให้ <laughs> เบิ่งหาดุโอ้ยแน่แม่ชวนขี้ตม <laughs> แม่ชวนขี้ตมโป้ขึ้นไปถึงหน้าลูกเต็มเบิดผู้แห้งกว่าผู้เฮ็ดเวียกอีกว่าลูกละ เต็มขี้ตมเต็มแข้งเต็มขา ชิมมึงไงเด้อเสียว่าน้ำเขียวนี่มีแห้งจังดู
แม่อะมัน แค่ถูกตีนที่ถูกว่าถูกหน้าถูกแค่ดีจัง
เยอะว่ะ ไอเตอร์เห็นยัง
เราบูบู
ให้ไอเตอร์กินน้ำไหมลูกไอเตอร์เห็นยังลูก ขวดน้ำซิด <laughs> เออขวดไว้ได้ไว้ให้ช่วยพ่อกิน ตับซีนะมาตะดองเพิ่นเอาใส่ถุงให้เลยไม่ได้กินไว้นั่ง เพิ่นอยากกินข้าวได้หาไปขวดลาบซีนเลย อนุพาเนี่ย อ่ะเดี๋ยวแม่ปั้นข้างในข้างหน้าเลย เมื่อโดนแล้วแม่ยังเห็ดเวียกอยู่นี่ แม่โปะข้างหน้าก่อนแล้วก็แม่ชี ไปเอาไม้มาเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดไม้มอบก่อนเด้อหาเสือกก่อน เพื่อขายไถแล้วเด้อ คาดแล้วแล้วให้นี่พี่น้องเอ้ยน้ำก็ยังอยู่เนาะที่ว่าน้ำสิบกป้าเพิ่นผู้ทางหน้าทางพุ่นกับเพิ่นก็เฮ็ดคือกันเฮ็ดมือเดียวกันเลยพุ่นน่ะเพิ่นไทยเด้อ มาทางใต้พุ่นเพิ่นหว่านก็แต่มือ สองสามมือผ่านมาเนี่ยเพิ่นย่านน้ำบกพี่น้องเอ้ยมันบกไวเด้อเนาะคันมันได้แดดเด้อ บ่ได้ตก มือสองมือกะอยากแห้งไวเด้อ แต่นี่ก็น้ำเด้บักหลายๆบัดฝนหยุดแล้วก็ยังเดือซ้ำนี่เนาะเดี๋ยวใช้พอยเตอร์เพิ่นไทยให้อยู่ให้นี่ก็ ไปหากันกล้วยหาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยมามอบตะกร้าก่อนเนาะ บ้านก็ยังไม่ได้บ้านตอนนี้ดอกถ้าดินนั่นพุ่นแหละ เอาไม้มันใช้มามอบบัดนี้ พอแล้วมันหันอย่าไทยเขาได้พอแล้วเดี๋ยวน้ำไหลลงมาสอมันก็คือเก่า อย่าไปนี่พอชนก้นนะ <laughs> เชาะไปได้ได้ยังสิโปะอยู่ข้างหน้าน่ะมันบ่ใต้รถไถใต้บ่ได้ ไปอ้ายกินน้ำไปลูก เบิ่งขับปลูกก่อน หาไม้ก่อนหาไม้มามอบก่อน ไอ้เต้ยนะมามอบตะกร้าช่วยนี่ ฮ้ายฮ้อนเด้ เอาไปลูกว้าขวายจีดอกก็มาเฮ็ดอยู่ในเฮือนนี่พี่เทิงเฮือน อยู่เข้ามาอีกกระสอบนึงพี่น้องอ้าเฮ็ดกินก็ได้นี่ได้บ่ชุกเลย <laughs> เปิดขวลาบพี่น้องเอ้ยอ๋อพอดีใส่พ่อขึ้นมาโอ้ไปสิได้ดูช่วยกันเฮ็ดนั่นอยู่ในกินถ่ายพ่อถ้าบ่สุกแล้วเราขวเอา เบิ่งหาซิมึงดูหาแซ่บบ่
กินข้าวชิม
อยากกินข้าวเอาถ้วยไปดูไป อืมแซ่บบ่ อืม เขาปลูกอยู่ลงมาเช้านี่ตัวนี้ อันนี้ที่ แช่ไว้พี่น้องเอ้ย ฮะต้นละปลูกไว้หลายช่อนแท้ พอย่านใกล้ชะได้ สองกระสอบจำสีว่านมื้อนี้เนาะ ฮะรุดเลย ยังบ่ได้แตกงอกซ้ำเด้กับลัง ลังสิแตก แช่ขึ้นหนึ่ง
บัดภาพมาแม่ก็คาดหน้าเลย
ขาดบ่มอบสิดอก
มองหน้า
บ่ได้ใส่ข้าวเจือกันยาว บ่ลงน้ำจักเนาะ ไม่น้อยโพดจัก เห็นอยู่บ่ลูกแจ้งอยู่บ่
เห็น ป้าก็มาถ่ายคลิปนำ
อืม
เอ้า น้องจุกกระดุยมานำ
เอ้าลูกกระดูกลงมาเลย ลูกกระลงมาน้ำได้ชุดกัน โอ้ยไม่บ่ได้ครับเนาะ โอ้ยไม่น้อยโพดทำเว้ย มันบ่ลง มันยังบ่บิดห้อยตีนครับ ต้องทอนกล้วย ถ้าทอนกล้วยเขาด้วย
ของป้าเนี่ย
ว้าวพวกหมากยังบ่เป็นวะ เราไปหาไม้ไหม ไม่เบาเพิ่น
ต้องให้ไม่หนักๆดิ
หาไม้นักก่อนมันบ่ลง ทอนกล้วยขึ้นไปตู้นะใช่ได้ขาช่างหมดละ มาไปหาไม้กันนะ พอคาดแล้วก่อนให้เราไปหาตัดคอนกล้วยมาให้ ฮะ ไม้มันเบาพี่น้องเอ้ยต้องไม้ใหญ่กว่านี้แน่อันนี้มันเบาโพดมันบอกหมอบบ่ลง เดินมาหมอบตะกะ ผู้มีตู้เราได้ทอนกล้วยค่ะครับ มันเฮ็ดได้ทางนั้นกับพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะแล้วก็สองผู้เมียแล้วสองสาวแล้ว น้ำยังหลายอยู่นาเพิ่นเนาะผู้ยังอังอยู่แต่นาเฮาผัด บกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยบกไว้อีดี จนว่า อัน เห็นขี้ดินเลย เนาะ มันแดดเลยบกไว้ เอาถ้าพ่อไอเตอร์เพิ่นหาไม้ให้ก่อนจักไปหาไม้เท่าไหร่ มามอบก็ได้เดี๋ยวเราสิให้เนาะถ่าเรา ถ่ายเปลี่ยนแล้วบ่ อืม ทางพุ่นสิงามอยู่ดอกอันนั้นมันเป็นดินแบบ เฟืองเพิ่น ปั้นข้าวเนาะปั้นข้าวแล้วมัน เป็นเฟืองอยู่หั่นแล้วก็ทางพอยเตอร์เพิ่นจูด จูดมันใหม่ดินดำอยู่งามจังสีนั่นอยู่ เราคาดไปดีได้เท่านี้กะ คาดตัดไปที่บาทเนี่ยเอา <laughs> เฮ็ดไปที่เด้อ มือแรกไอ้นี่มือแรกของปีกะ อันนั่นไปเลย ขาดเปลี่ยนบ่ <laughs> ขาดมอบดิหาไม้มันบ่มีไม้ไง ยันแต่เหยียบของแก้วแก้วลายพี่น้องเอ้ย ช่วงบุญนะเวลาเพิ่นดินเพิ่นกินนะโอ้ แก้วเต็มอยู่มันแตกละเก็บยันว่าเก็บบ่เบิดเนาะเศษมัน พวกไม้จามออกจามเอ็นเพิ่น ไม้จามตีนกอกตีนไก่ ไปหาไม้อีกก่อนโอ้เปิดแล้วแล้วไปหาทางไหน โคคณาถาเล่าอีกแหละ มาใส่เปลี่ยนขี้คาดเปลี่ยนให้ไอ้เต้ยจุงก่อน เมื่อยแล้วบัดนี้เปลี่ยนแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจะขี้คาดเปลี่ยนเดี๋ยวบ่แล้วเบิ่งครั้งแรกไอ้นี่ เดี๋ยว
เบ่งได้ไหม
แม่ตายช่ำ เออย่านดี จับบาทเดียว เจ็ด
ไปได้ไหม
ขึ้นก่อนนี่ นะ เออต้องไปได้นึงเลยเออ เอาตัวนี้ลงเอาลงสุด
นี่ว่า
เออ ไว้กับพ่อนี่มันก็ถ่ายไว้กะ เออ ยาวเลย ยาวดิ เออ
ตัดใหม่แก
ลงไปเถอะนะ
ลงเลยมึงแม่แม่ถ่ายอยู่
อวดมีอยู่พ่อแม่นี่
ขาดจะมันขาดไปแบบใด มันขาดไปทางนั้นหรือว่าทางนี้ก่อน
มันแดดโอ้เหือแตกเต็มหน้า
เหือแตกเหือแตก
ไม่ใช่แม่เอ้ย ไว้ดิ
บ่คำไทยนะได้อยู่แม่มันมันขาดบ่เป็นเด้มันจักสิเอาไปห้อมได้นะ อ่าตัว
ฮ้อนเด้
จบมาแล้วเมื่อยอีดีเมื่อยพี่น้องเอ้ย รับรถไถ จักขาดนะบ่เคยขาดหน้าจักเทื่อเด้มันเด็ก อันจักทีเอาหมองใดดงหมองใด ก็เลย ให้พอยเตอร์มันคาดก่อนเดี๋ยวไทยพูดไทยงานก่อนสิไทยเปลี่ยนเพิ่นเนาะ เมื่อยเมื่อย หาไม้มามอบก็ยังไม่ได้ไม้มาออกอยู่ เดี๋ยวให้เราคาดแล้วก่อนให้เราไปนั่นต่อ ให้เราไปหาไม้มาต่อ สีบดบดอยู่ได้มื้อนี้ได้คือช่วงฝนช่วงสีมาอยู่ไปจักช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนี่ ไปซะพี่น้องเลยเนาะคลิปนี้กะมาเตรียมว่านก้าว่านเข่าแล้วป้าลุงเอ้ย เสียนให้เห็ดหน้าเห็ด ว่านก้าเข่าหน้าปีมือแรกมือนี้เนาะ กาเกียมไว้ จักหน่อยกะ ตัดภาพไปอีกบัดนี้ก็สิเป็นลำนะบาทนี้เนาะ ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยหมอจ้อจั่นเข้ามาเลย เตรียมหับมือ กับเห็ดเข้าหน้าปีดังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินแล้วบาทนี้เนาะ ไปสั้นสำหรับคลิปนี้แมงเตอร์สิจบคลิปไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนเนาะแล้วสิมา หาต่อคลิปตอน ว่านก้าพุ่นแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตอนนี้เฮากะ คาดแล้วเนาะคาดเรียบร้อยอย่างแล้วแล้วก็เฮาสิมามอบไว้ให้มันดินมันสมัดก่อน มันเฮาลกมันจะลกสำบาย ถ้าเฮาว่านเลยนี่มันมันสิบ่นั่นต้องผ่านไปหลายชั่วโมงก่อนเนาะอันนี้ก็เจ็ดโมงเช้าก็ย่านเป็นช่วง พุ่นแหละช่วงบ่ายๆพุ่นแหละพี่น้องบ่ายๆโมงบ่ายสองพุ่นแหละจังไรว่าน เฮาต้องมอบไว้ก่อนให้ดินมันสามารถอีกจังหน่อยก่อน ไปสันเดี๋ยวเมื่ออันเฮ็ดกินถ่าพอยเตอร์เพิ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวบ่าเพิ่นเฮ็ดคาแล้วแล้วขึ้นข้าวก่อนแล้วจังมามอบแหละ จังคอยหวานดัง โอเคเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมาถ่าย ทงไห้ทงหน้าคือเก่ามื้อนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้แม่น้องเตอร์ กับลุงจอยเด้อเด้อป้าลุงเอ้ย เอฟ ซี บัดสุขุสุคนเนาะสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงซ้ำนี้ก่อน สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแห้งกันเบิดสุขุสุคน